สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำวิธียก กระสอบปุ๋ยขี้วัวแบบไม่ปวดหลังนะครับ ก่อนอื่นต้องแต่งกายให้เรียบร้อยนะครับ มีความทะมัดทะแมงแล้วก็เคลียร์พื้นที่ให้โล่งสะดวกนะครับ เพราะว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ถ้ามีอะไรมากีดขวาง นั่งชันเข่านะครับ เอาหน้าขาเนี่ยแนบชิดกับกระสอบปุ๋ยแบบนี้นะครับ จับด้านบนของกระสอบ แล้วก็ดึงเข้าหาตัว แล้วก็ยกเข่าขึ้นแบบนี้นะครับ ลำตัวต้องตั้งตรงนะครับ แบบนี้เราจะไม่เจ็บหลังนะครับ แล้วก็ยกไม่หนักด้วยนะครับ ปุ๋ยต้องแห้งนะครับ ต้องแห้งพอประมาณนะครับ ถ้าปุ๋ยเปียกๆก็หนักนะครับ ก็จะยกไม่ขึ้น นี่ครับดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ จับปลายกระสอบแบบนี้นะครับ ดึงเข้าหาหน้าขาแบบนี้นะครับ ยกเข่าขึ้น แล้วก็ลุกขึ้นแบบนี้นะครับ หลังเราจะตรงตลอดนะครับ เราจะไม่ได้ใช้ แรงที่หลังนะครับ ไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อหลัง ให้ใช้ ช่วงขาครับเป็นตัวงัดกระสอบปุ๋ยขึ้นมา วิธีนี้สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับแบบอื่นก็ได้นะครับ แต่ต้องเป็นของที่มีความแข็งนะครับ จะเป็นท่อนไม้ หรือจะเป็นกระสอบข้าวก็ได้นะครับ นี่ครับ ดึงขึ้นมาแบบนี้นะครับ งัดขึ้นแบบนี้ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ไม่ปวดหลังครับ ขอบคุณครับ